คอนด้าใช้งานโยน เปิด volume แบตเตอรี่100 แอมป์2ลูก24 โวลต์ volume แบตเตอรี่ ไปแล้ว4 นิ้วใช้แบตเตอรี่สุดยอด ระยะสายท่อ PE 20 เมตร ข้ามคันนาข้ามคูคลองได้หมด ขึ้นเนินชันๆไม่ไหว ได้แค่ระยะสั้นๆ20 เมตร ห้ามขึ้นทางลาดชัน ต้องทางลาดเรียบเท่านั้น ขึ้นทางลาดชันบอกไม่ฟังน้ำไม่ขึ้นอย่ามาด่ากัน โอ้น้ำแรงหนักด้วย ปั๊มอนาคอนด้า4 นิ้วเพลา6 เมตร ที่แบตเตอรี่100 แอมป์2ลูก ได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม แค่ข้ามคูคลองข้ามคันนาระยะไม่เกิน 30-50 เมตร แต่ต้องทางราบเรียบเท่านั้นอย่าขึ้นเนินลาดชัน เป็นเด็ดขาดสายน้ำแรงไม่แรง ปั๊มอนาคอนด้า4 นิ้วเพลา6 เมตร ต่อแบตเตอรี่เจล100 แอมป์2ลูก น้ำแรงดีไม่มีตก ไม่มีแดดก็ใช้ได้น้ำมันแพงไม่ต้องง้อลุง แบตเตอรี่เจล2ลูก100 แอมป์ อย่างดีต่อเข้ากล่อง control มอเตอร์ brushless มูเล่12 นิ้ว เพลาอนาคอนด้ามูเล่3 นิ้วครึ่ง สายพานเบอร์50สายพานแล้วแต่ระยะนะคะส่วนเพลาสายข้ออ่อนพยายามให้มันตรงๆไว้ อย่าหักงอ ประมาณนี้ใช้งานดีไม่มีหัก งออย่างนี้ไม่มีปัญหาขอแค่ราบเรียบไปกับดิน ราบเรียบแบบนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้างอหัก 30-45 องศา ใต้คอหักเพลาขาดได้ น้ำแรงเต็มสาย จะขึ้นเหยียบให้ดู โอ้สุดยอดค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะต่อตรงเข้าแผงโซลาร์เซลล์3แผงน้ำจะแรงไม่แรงต่อรอติดตามชมกันนะคะที่เพจร้านเจ้โหดการเกษตรติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ๊โหดการเกษตร ติดต่อเจ๊โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ